สามีภริยาที่จดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายแล้ว ได้ทำหนังสือหย่ากันเอง ด้วยความสมัครใจ มีพยาน2 คนลงชื่อในหนังสือหย่า อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมไปจดทะเบียนหย่าที่อำเภอ อีกฝ่ายฟ้องร้องต่อศาล เพื่อขอบังคับให้ไปจดทะเบียนหย่าได้ ถ้าไม่ไป ก็ให้ถือเอาคำพิพากษาแทนเจตนา คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 580/2508 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท.ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น 089-214-2456 065-531-2999 083-739-5555 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณครับ